วิเคราะห์ความหมายของอนัตตาและอนัตตลักษณะ ข้อขอ ความหมายพื้นฐาน อนัตตาจะแปลว่า ไม่เป็นอัตตาหรือไม่มีอัตตา คือไม่เป็นตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ได้ที่ว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาก็หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสภาวะที่มีอยู่ เป็นอยู่หรือเป็นไปของมันเป็นธรรมดาอย่างนั้นอย่างนั้นเอง ไม่เป็นไม่มีตัวตนที่จะครอบครองสั่งบังคับอะไรให้เป็นหรือให้ไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่ปรารถนา ในเมื่ออนัตตาปฏิเสธความเป็นอัตตา ถ้าจะเข้าใจความเป็นอนัตตา ก็ต้องเข้าใจความหมายของอัตตานั้นก่อน อัตตา เรียกอย่างสันสกฤตว่าอาตมัน คือตัวตนอันแท้อันจริง ที่เป็นแก่นเป็นแกนหรือซึมแทรกซ้อนแฝงหรือโอบคุมสิ่งนั้นๆอันเที่ยงแท้ถาวร เป็นตัวอยู่ตัวยืนตัวคงที่ ซึ่งสิงอยู่สถิตอยู่เป็นเจ้าของเป็นผู้ครอบครอง เป็นตัวผู้ทำการ เป็นตัวผู้เสพเสวยความรู้สึกต่างๆอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ทั้งหลาย รวมทั้งอยู่เบื้องหลังชีวิตนี้ ซึ่งมีอำนาจในตัว สามารถบงการหรือบังคับบัญชาสิ่งนั้นๆให้เป็นไปตามต้องการหรือตามปรารถนา ในลัทธิศาสนาบางพวก สอนซ้อนลึกลงไปอีกว่า เบื้องหลังโลกแห่งปรากฏการณ์ทั้งหมด และเหนืออัตตาหรืออาตมันของสัตว์และสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ มีอัตตาสูงสุดที่มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเป็นตัวผู้สร้างและกำหนดจัดสรรบันดาลบงการทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเป็นแหล่งที่มาที่กลับเข้าไปรวมสุดท้ายของสรรพสิ่งสรรพชีพ ดังที่ในศาสนาฮินดูเรียกว่าพรหมันหรือปรมาตมัน สาระสำคัญของหลักอนัตตา ก็คือการปฏิเสธความมีอยู่ของอัตตาที่ว่ามานี้ โดยสอนให้รู้ว่า อัตตานั้นเป็นเพียงภาพที่เกิดจากการยึดถือของมนุษย์ปุถุชน ที่ไม่มองเห็นสภาวธรรมคือสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น แต่มนุษย์ปุถุชนนั้นได้สร้างภาพอัตตาหรือตัวตนขึ้นมาซ้อนไว้บนสภาวธรรม และภาพอัตตาหรือตัวตนนั้นเอง ก็บดบังเขาไม่ให้มองเห็นสภาวธรรม ความรู้เข้าใจอนัตตา จะไถ่ถอนความยึดถือนั้น และสลายภาพอัตตาหรือตัวตนที่ซ้อนบดบังสภาวธรรมลงไป ทำให้รู้เห็นสภาวธรรมคือสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น หลักอนัตตา เป็นเรื่องของความรู้เข้าใจ มองเห็นด้วยปัญญาตามที่สิ่งทั้งหลายมันเป็นของมันว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นสภาวธรรม ซึ่งมีอยู่เป็นอยู่และเป็นไปตามสภาวะหรือตามธรรมดาของมันของมัน ไม่มีอัตตาหรือตัวตนอะไรเป็นแก่นเป็นแกนหรือสิงซ้อนแฝงโอบคุมกุมไว้ ที่จะเป็นเจ้าของครอบครองครอบงำบงการบัญชา ไม่ขึ้นต่ออำนาจของใคร ไม่ว่าอยู่ข้างในหรือจากข้างนอก จะเห็นว่า ความหมายพื้นฐานแห่งความเป็นอนัตตาของธรรมทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสังคตธรรมหรืออสังคตธรรม ไม่ว่าสังขารหรือวิสังขาร ก็ง่ายๆสั้นๆเหมือนกันหมดว่า สิ่งทั้งปวงนั้น ล้วนเป็นสภาวธรรม ซึ่งมีอยู่เป็นอยู่ตามภาวะของมัน และเป็นอยู่หรือเป็นไปตามธรรมดาของมันของมัน ถ้ามีอัตตาเป็นแก่นเป็นแกนแฝงซ้อนหรือโอบคุม สภาวธรรมก็เป็นอยู่เป็นไปตามภาวะที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นตามธรรมดาของมันไม่ได้ แต่ในความเป็นจริง สภาวธรรมก็มีอยู่เป็นอยู่ของมันอย่างนั้นอย่างนั้น จึงชัดเจนแน่แท้ว่าอัตตาไม่มีจริง แต่ในตอนที่อธิบายขยายความหมายออกไป จุดที่แยกกันหรือทำให้มีรายละเอียดของคำอธิบายต่างกันก็คือ สภาวะของสังคตธรรมกับสภาวะของอสังคตธรรม หรือธรรมดาของสังขารกับธรรมดาของวิสังขาร ที่เป็นคนละอย่างต่างกันไป ถ้าเป็นอสังคตธรรมหรือวิสังขารคือนิพพาน ก็ชัดอยู่แล้วว่า นิพพานนั้นเป็นธรรมธาตุอันดำรงอยู่ตามสภาวะของมัน มีอยู่ตามธรรมดาของสภาวะที่ไม่เกิดจากปัจจัย เป็นนิสสตนิชีวะ มิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่เป็นของใคร ไม่ขึ้นต่อใคร ไม่มีใครกำกับบังคับควบคุม ไม่มีตัวทำการที่จะดลบันดาลอะไรแก่ใคร ส่วนสังขตธรรมคือสังขารทั้งหลาย อันได้แก่ขันธ์ห้า ก็ชัดอยู่แล้วเช่นเดียวกัน คือทุกอย่างนั้นดำรงอยู่ตามสภาวะของมัน มีอยู่เป็นอยู่เป็นไปตามธรรมดาของมัน แต่เป็นธรรมดาของสังขตธรรม ซึ่งตรงข้ามกับธรรมดาของอสังขตธรรม กล่าวคือ มีอยู่ตามธรรมดาของสังขตธรรม ที่เป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน ซึ่งก็ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใคร ไม่มีตัวตนอะไรสิ่งซ้อนอยู่อาศัยที่จะเป็นตัวทำการในการเสพเสวย สั่งบังคับ หรือมีอำนาจบงการบัญชาให้ขันธ์ห้านั้นไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่ละอย่างให้เป็นไปตามความต้องการของตน โดยเป็นอิสระจากการทำตามหรือทำที่เหตุปัจจัย ความหมายพื้นฐานที่ท่านอธิบายอนัตตา หรือความเป็นอนัตตา หรือความไม่เป็นไม่มีตัวตนนี้ โดยทั่วไปใช้คำสั้นๆเพียงว่า อวสวัตตนเถนะ หรือ อวสวัตตนโต หรือ อวสวัตติโตบ้างก็มี คือที่ว่าเป็นอนัตตา ก็เพราะว่า หรือด้วยความหมายว่า ไม่เป็นไปในอำนาจ คือไม่อยู่ใต้อำนาจ ใครจะเรียกร้องหรือสั่งบังคับให้เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ตามความปรารถนาของตนไม่ได้ สำนวนเก่าว่า ไม่อาจได้ตามปรารถนาของตน ความหมายพื้นฐานของอนัตตา เป็นดังที่ว่ามานี้